สวัสดี วันเนี้ยเราจะมาบอกว่าการเลือกเรียนโลจิสติกส์เนี่ยทำไมต้องเลือกเรียนที่วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ เนี่ยการเดินทางมาวิทยาลัยแต่ละครั้งอะก็จะเดินทางโดยสะดวกโดยรถโดยสารทั่วไปเลย ตัวอย่างเช่นคลองด่านโลตัส นิคมหรือแพร่กษา เนี่ยเป็นตึกแผนกเราเข้ามาชั้นสองก็ ชั้นสองเนี่ยก็จะกลายเป็นแผนกเราแหละ ในวิทยาลัยอะบรรยากาศก็แบบดีมาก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 ไม่ว่าจะเป็นอากาศตอนเช้าสายเย็น แต่ว่าถ้าวันไหนฝนตกอะนะก็จะพากันหลับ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 และที่วิทยาลัยเนี่ยก็มีศูนย์บ่มเพาะไว้ซื้ออุปกรณ์การเรียน สหกรณ์ไว้ซื้อของกินแทบจะตลอดเวลาเย็นๆเลย เนี่ยก็เป็นบรรยากาศภายในห้องที่เราเรียนกันในแต่ละวัน และในแผนกเราอะนะก็จะมีทั้งกิจกรรมหลายอย่างมากๆ สุดท้ายเนี้ยก็อยากจะชวนพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยที่กำลังมองหาสาขานี้ให้มาเรียนกันเยอะๆ